ครับมาดูหัวเทียนนะครับ สังเกตดูนะครับว่าแรงอัดไปย้อนเข้ามานะฮะหัวเทียนคือมีอาการรั่วแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวต้องทำการเปลี่ยนนะครับ ทั้งชุดเลยนะครับ สังเกตดูนะฮะ สังเกตดูนะครับอ่าโอเคครับ สวัสดีครับสาระน่ารู้นะครับ จากใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ วันนี้เราจะพามาดู นะครับ เกี่ยวกับเรื่องหัวเทียน นะครับ หัวเทียนนี่ก็มีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์หลายเกรดนะครับ เกรดแท้เกรดเทียมเกรดเทียบ โอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับ คราวนี้เราจะมาดูกันว่า เราจะเลือกใช้นะครับ ในสิ่งที่เราต้องการเนี่ยถูกต้อง หรือไม่อย่างไรนะครับอ่ะมานะครับ เป็นหัวเทียนยี่ห้อหนึ่งแล้วกันนะครับ ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ มีการใช้งานนะครับ ก็คือรั่วมาเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ วิธีการดูนะครับ หัวเทียนว่าหัวแท้หรือไม่แท้ดูอย่างไรนะครับ หนึ่งตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือต่างๆนะครับ การตอกนะครับบล็อกใหม่นะครับ จะตอกค่อนข้างคมมากนะครับ ดูแกนนะครับ แกนหัวเทียน นะครับ ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นตัว ที่ไม่ใช่ของแท้ ของแท้เป็นยังไง เห็นไหมครับ ความแตกต่างนะครับ นะครับ ตัวหนังสือจะแตกต่างกันนะครับ ของแท้คือฝั่งนี้นะ นะครับ การตอกที่ขอบนะครับ ตัวนี้จะแตกต่างกัน นะครับ ตัวหนังสือจะไม่คมนะครับ ถ้าเป็นของ ที่เป็นของอ่าไม่แท้เนี่ยคือตัวหนังสือจะคมมาก นะครับอ่ะอีกจุดหนึ่งที่ดูง่ายๆ วิธีง่ายๆเลยนะครับ หลังที่จากหยิบหัวเทียนมาแล้วนะครับ ดูที่แกนกลาง เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับว่าสองอันเนี้ยจะแตกต่างกันเลยนะครับ ดูที่แกนเลยครับ ตรงกลางเลย นะครับ ตรงกลางนี่เลยนะครับ นะครับ ตรงนี้เลย นะครับ เห็นไหมฮะ ความแตกต่าง นี่แหละครับ นี่คือหัวเทียนแท้ หัวเทียนไม่แท้ แต่ชื่อเรียกแบบเดียวกันนะครับ ให้เจ้าของรถนะครับ ที่ทำการเปลี่ยนหรือไปซื้อมาจากร้านต่างๆนะครับ ก็ให้ตรวจเช็คตรวจสอบดูอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ท่านจะได้ จ่ายเงินในราคาของ สินค้าที่คุ้มราคานะครับ ไม่ใช่ราคาที่เป็นของแท้แล้วก็หยิบ ของเทียบของเทียมของไม่แท้มาให้นะครับ ฝากไว้เป็นสาระดีๆจากใหญ่ยนต์จูนนิ่งครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ วิธีการทดสอบนะครับคอย Honda Civic นางฟ้า นะครับ ตอนนี้ก็มีเครื่อง test มาเรียบร้อยผมต่อสายเข้าไปแล้วอ่ะมาดูซิว่าคอยจะมีอาการรั่วไหมนะครับ หรือว่าคอยเสื่อมสภาพอย่างไรนะครับ วิธีการเทสนะครับก็คือต้องให้ระยะกระโดดนะครับประมาณหนึ่งนิ้ว นะครับทำไมต้องให้ระยะกระโดดประมาณหนึ่งนิ้วนะครับเพราะว่า ถ้ามีการรั่วนะครับผนังนะครับตัวนี้ก็คือผนัง นะครับของ ฝาวาล์วนะครับ หนึ่งนิ้วนะครับระยะกระโดดนะครับก็ ไม่มีการรั่วนะครับของคอย ซีวิคคันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบสูงซิว่า รอบสูงเนี่ยจะไฟจะกระโดดไหมนะครับ นะครับ ปกตินะครับ จะจุดระเบิดเฉพาะแค่ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหม นะครับจะจุดที่ปลายหัวเทียนแต่ถ้าเกิดว่าบริเวณตรงนี้มีไฟรั่วนะครับรถยนต์ก็จะเดินไม่ดี นะครับเครื่องจะมีการกระตุกในรอบต่ำนะครับอ่าที่ผมบอกหลายๆครั้งนะครับว่า วิธีการทดสอบนะครับก็ให้ดูนะครับในส่วนของหัวเทียนนะครับคอยไฟนะครับ อันนี้เราทดสอบให้ดูนะครับว่ามีการรั่วไหมก็ตัวนี้ไม่รั่วนะครับสำหรับคอยตัวนี้ นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูคอยอันนี้ก็เป็นคอย Honda เหมือนกันนะครับแต่เป็นพวกตระกูล Honda Jazz Honda อ่า City นะครับ เรามาดูซิว่าอาการคอยรั่ว แล้วทำให้เครื่องยนต์สั่นเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับ ระยะกระโดดเหมือนเดิมนะครับหนึ่งนิ้วนะครับระยะกระโดดหนึ่งนิ้ว นะครับ เห็นไหมฮะว่าจะมีกระแสนะครับนี่นี่คือคอยรั่ว เครื่องยนต์นะครับผมตั้ง ตัวดิวตี้ตัวนี้ไว้นะครับก็น่าจะรถน่าจะอยู่ประมาณพันรอบนะครับก็คือรอบต่ำนั่นแหละ นะครับหนึ่งพันรอบยังรั่วขนาดนี้แล้วอะนะครับแทนที่จะมาจุดที่ หัวเทียนนะครับแต่ไฟรั่วออกนี่ก่อน หัวเทียนเลยไม่จุดพอไม่จุดเสร็จสิ่งที่ตามมาคือเครื่องยนต์มีอาการสั่น รอบต่ำนะครับเปิดไฟหน้าเปิดแอร์รถมีอาการเริ่มโหลดละ ตืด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 โหลดเข้าเกียร์บางคันถึงขนาดดับเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหัวเดียวเนี่ยถ้าเกิดมีอาการรั่วของหัวเดียวเนี่ยรถจะไม่ดับแต่รถจะมีอาการสั่นกระตุกนะครับจะปึ๊บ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 แต่ถามว่าเวลารถวิ่งรอบสูงทำไมวิ่งได้นะครับเพราะว่ามาดูกันเอานี้กว่าเอาให้เห็นเห็นไปเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มรอบนะครับรอบจะวิ่งอยู่ประมาณสัก อ่าสองพัน สองพันห้าร้อยรอบ นะครับ เห็นไหมครับกระแสไฟจะยิงแรงมาก นะครับข้างล่างล่ะ นะครับแต่ที่ปลายหัวเทียนตรงนี้อ่าเดี๋ยวผม เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะช็อตผมไม่ใช่นะอ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ด้วย อ่ะก็ได้ชัด นะครับ เห็นไหมฮะ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูตรงรอยรั่วนะครับ รอบสูง สังเกตดูนะครับ ว่าข้างบนก็ยังมีการจุดด้วย เห็นไหมฮะ แต่จุดน้อยลงนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับที่ปลายหัวเทียน เห็นไหม ข้างล่างจุดนะครับ ข้างบนก็จุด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 โดนไปแล้วนะครับ นี่คือกระแสไฟกระโดดนะครับ เห็นไหมครับ รอบถึงบอกว่าถ้าเวลารอบสูงทำไมรถวิ่งได้นะครับ เพราะว่ากระแสไฟเนี่ยมันยิงถึงปลายหัวเทียนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลดดิวตี้ลงนะครับ ลดมาในรอบปกตินะครับ รอบเดินเบา เห็นไหมครับ รอบเดินเบา กระแสไฟไม่มาแล้วครับ เห็นไหมฮะ ไม่มาแล้ว ที่ปลายหัวเทียนข้างบน เมื่อกี้เห็นนะฮะว่ากระแสไฟวิ่งหามือผมนะครับ โอเค อันนี้คืออาการคอยรั่วแล้วเครื่องยนต์สั่นนะครับ ตรวจสอบหัวเทียนคอยไฟนะครับ ในอาการรถยนต์เบนซินที่มีอาการเครื่องยนต์สั่น เช็คตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าไม่มีเครื่องเช็ค เช็คยังไง ไปที่ร้านหรือโทรมาที่ใหญ่ยนต์นะครับ เดี๋ยวเราบอกให้นะครับ เพราะว่าในกลุ่มอาจารย์ช่างนะครับ ชมรมรวมช่างเองก็มีเครื่องเทสลักษณะแบบนี้จะช่วยนะครับ ให้เจ้าของรถเองเนี่ยนะครับ ดูได้หัวเทียน ดูหัวเทียน ดูคอยไฟได้นะครับ ช่างนะครับ ในชมรมรวมช่างก็จะให้เจ้าของรถมาดูเหมือนกับที่ผมทำตอนนี้ ซึ่งเจ้าของรถเองต้องมาดูด้วยนะครับ อ่ะ โอเค อันนี้ผมเปรียบเทียบให้ อันนี้เป็นคอย Honda Civic นะครับ ตัวนางฟ้านะครับ ส่วนอันนี้เป็นคอยที่เอามาทำเป็นตัวอย่างให้ดู นี่คือคอย Honda Jazz นะครับ Jazz City นะครับ จะใช้ตัวนี้กันนะครับ อาการไฟรั่วเป็นอย่างไร อาการไฟปกติเป็นยังไง ไฟที่มีการจุดระเบิด ต้องจุดระเบิดที่ปลายหัวเทียนเท่านั้น ถ้าจุดบริเวณคอต่างๆ ก็คืออาการคอยรั่วคอยเสื่อม เสื่อมคอยเสียนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ สังเกตอาการรถนะครับ แล้วโทรมาปรึกษาได้ครับ